Smart Auto Service สนับสนุนโดยเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย ยางมอเตอร์ไซค์เป็นอีกหนึ่งส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องดูแลและให้ความสำคัญ เพราะมีผลต่อสมรรถนะในการขับขี่และความปลอดภัย วันนี้เราก็มีวิธีการดูแลรักษายางมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นมาฝากกัน หนึ่ง ตรวจเช็คลมยางเป็นประจำ ดูค่าแรงดันลมยางให้เหมาะสมกับการใช้งาน สอง ดูแลความสะอาดของยาง สังเกตสิ่งแปลกปลอมเช่น เศษหิน เศษเหล็กแหลมเล็กๆ ที่ติดค้างอยู่ในร่องดอกยางด้วย สาม ขับขี่บนถนนหรือเส้นทางที่มีผิวเรียบ ไม่ขับผ่านหลุม บ่อ เนินที่มีความขรุขระ ดังนั้นการดูแลรักษายางมอเตอร์ไซค์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ก็เป็นวิธีการป้องกันอุบัติเหตุที่ดีได้อีกทางหนึ่งด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย Smart Auto Service สนับสนุนโดยเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ตรวจสอบทุกตลาดหุ้น วิเคราะห์ทุกตลาดการเงินและอัตราการแลกเปลี่ยน พร้อมพูดคุยประเด็นร้อนในแวดวงธุรกิจกับรายการเงินทองต้องรู้ โดยขวัญชนกวุฒิกุล และปิยมิตรยอดเมือง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
Mitikhao เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
รายการ Global ASEAN โดยอดุลย์ โชตินิสากร
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าของประเทศที่มุ่งมั่นพัฒนาสู่ท่าเรือยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ด้วยบริการระดับมาตรฐานสากล ส่งเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนในเวทีการค้าโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูสู่ความสำเร็จของเศรษฐกิจไทย เพื่อความภาคภูมิใจของไทยทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ประจำวันพุธที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับเวลาผ่านไปรวดเร็วมากก็จะถึงวันหยุด ลองวีคเอนด์นะครับสุดสัปดาห์หยุดยาวสี่วันนะครับอย่างที่ได้เรียนท่านฟังไปแล้วก็จะหยุดตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่สิบไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนื่องจากรัฐบาลก็ได้มีมตินะครับผ่านคณะรัฐมนตรีมีมติให้หยุดชดเชยวันพ่อแห่งชาตินะครับก็มาหยุดในวันศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้แทนนะครับ ก็จะเป็นวันหยุดยาวแต่ว่าช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศขึ้นแล้วนะครับโดยจนถึงเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าประเทศไทยก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสิบเก้ารายครับซึ่งทั้งสิบเก้ารายนี้ก็มาจาก ต่างประเทศสิบสี่ราย ซึ่งทั้งสิบสี่รายนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผ่านด่านคัดกรองแล้วก็ไปอยู่ใน state quarantine อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหานะครับก็คือมีพวกที่ไม่ผ่านด่านคัดกรองนะครับก็หลุดมาจากประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาอีกหนึ่งรายแล้วก็อีกสี่รายอันนี้ตื่นเต้นสุดนะครับนั่นก็คือมีผู้ติดเชื้อในประเทศซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์สี่รายนะครับเพราะฉะนั้นรวมทั้งสิ้นก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจนถึงเมื่อวานนี้นะครับจำนวนสิบเก้าราย แล้วก็มีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองรายแล้วก่อนหน้านี้ก็พยายามลุ้นนะครับให้เหลือเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าตอนนี้กลับเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าเรายังมีการรับคนเข้ามาจากต่างประเทศนะครับก็ดูแลกันต่อไป สำหรับวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านเมียนมานะครับตอนนี้เมียนมาฮอตมากนะครับแต่ว่าเราจะไม่ไปคุยกันในเรื่องของการลักลอบเข้ามาในประเทศไทยของผู้ติดเชื้อแต่ว่าวันนี้เราจะมาตามดูแนวโน้มการลงทุนจากต่างประเทศในเมียนมาซึ่งหลังจากที่อองซานซูจีชนะเลือกตั้งนะครับปรากฏว่ามีแนวโน้มการลงทุนจากต่างประเทศพุ่งขึ้นนะครับนี่น่าสนใจมากทีเดียวเพราะว่าล่าสุดนะครับแม้ว่าการเลือกตั้งของเมียนมาจะได้ดำเนินการไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งของเมียนมานะครับเพิ่งจะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้เองครับโดยพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือภาษาอังกฤษเรียกย่อว่า เอ็น แอล ดี นะครับ National League for Democracy ซึ่งนำโดยนางอองซานซูจีก็ปรากฏว่าได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว ซึ่งการชนะในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าถล่มทลายมากกว่าครั้งแรกนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วมีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนครบห้าปีนะครับแล้วก็มาเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย พรรค เอ็น แอล ดี นะครับได้ที่นั่งทั้งหมดรวม สามร้อยเก้าสิบหก ที่นั่งซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามากกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยพรรค เอ็น แอล ดี ก็ชนะแบบถล่มทลายนะครับได้จำนวนที่นั่งรวม สามร้อยเก้าสิบ ที่นั่ง แต่ว่าปีนี้นะครับผ่านมา ห้า ปีปรากฏว่าความนิยมก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับโดยพรรคนี้ได้ที่นั่งทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเก้าสิบหก ที่นั่ง ก็คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่พรรคคู่แข่งสำคัญนะครับนั่นก็คือพรรค ยู เอส ดี พี หรือพรรค Union Solidarity and Development Party ซึ่งเป็นพรรคที่ใกล้ชิดกับทหารนะครับได้ที่นั่งแค่ สามสิบสาม ที่นั่งเท่านั้นเองซึ่งถ้ากลับไปเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยพรรค ยู เอส ดี พี เคยได้ที่นั่ง สี่สิบเอ็ด ที่นั่งเพราะฉะนั้นปีนี้ก็หายไป แปด ที่นั่ง ในขณะที่พรรคของชนกลุ่มน้อยที่มีการคาดการณ์กันนะครับว่าจะได้ที่นั่งมากแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงนะครับก็ได้ที่นั่งรวมทั้งสิ้นแค่ สี่สิบเจ็ด ที่นั่งเท่านั้นเองซึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับนางอองซานซูจีก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเธอหวังว่าจะสามารถเดินหน้าในเรื่องของการปฏิรูปรัฐธรรมนูญแล้วก็การเจรจาเพื่อสันติภาพกับชนกลุ่มน้อยติดอาวุธหลายกลุ่มแต่ว่าในทางปฏิบัติก็อาจจะทำได้ยากเนื่องจากประเด็นที่นางอองซานซูจีเปิดเผยนะครับก็อาจจะถูกสกัดกั้นจากทหารที่ยังคงมีอำนาจอยู่ในสภาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมว่าตามการเลือกตั้งของประเทศเมียนมานะครับก็จะให้อำนาจทหารเข้าไปอยู่ในสภาได้โดยไม่ต้องเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนางอองซานซูจีก็ตอนนี้น่าจะเหลือทางเลือกอยู่ค่อนข้างจำกัดนั่นก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจที่จะทำให้รัฐบาลได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย อย่างไรก็ตามนะครับผลจากการเลือกตั้งก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเมียนมาเนี่ยก็ยังให้ความเชื่อมั่นกับนางอองซานซูจีเป็นอย่างมากซึ่งจากการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งสหภาพเมียนมาในสมัยแรกนะครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหก สิบสาม ก็ถือว่าเป็นผลงานสำคัญที่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือในเรื่องของความสามารถในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้าไปยังประเทศเมียนมา แล้วก็ประสบความสำเร็จในการรักษาสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ จี เอส พี ซึ่งเมียนมาได้รับจากประเทศสหภาพยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งสองกลุ่มประเทศนี้นะครับ ก็ยังคงยืนยันให้ จี เอส พี กับ ประเทศเมียนมาอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เศรษฐกิจของเมียนมาเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด และที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของมูลค่าการลงทุนของบริษัทต่างประเทศที่ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลเมียนมา ซึ่งก่อนการเข้ามาเป็นผู้นำรัฐบาลของพรรค เอ็น แอล ดี ภายใต้การนำของนางอองซานซูจีเนี่ยนะครับ โดยไปพิจารณาจากช่วงก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรากฏว่ามูลค่าการลงทุนจากต่างประเทศในประเทศเมียนมาที่ได้รับอนุมัติโดยเฉลี่ยนะครับ มีมูลค่าแค่เพียง สองพันแปดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี หรือประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อปี โดย ตอนนั้นนะครับก็เป็นรัฐบาลซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของพรรค ยู เอส ดี พี นะครับ โดยประเทศที่เข้าไปลงทุนในช่วงนั้นมากที่สุดก็คือประเทศจีน มูลค่าเฉลี่ยต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ มีส่วนแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยประเทศไทยของเรานะครับ มีมูลค่าเงินลงทุนในเมียนมาที่ได้รับการอนุมัตินะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งช่วงก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย ประเทศไทยมีสัดส่วนอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยประเทศสิงคโปร์ มูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วนอยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเทศฮ่องกงนะครับ มีมูลค่าเงินลงทุนเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ มีสัดส่วน สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งในช่วงก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย เวียดนามเพิ่งจะไปลงทุนในประเทศเมียนมาแค่ ยี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันดับหกก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ อันนี้เป็นช่วงก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นรัฐบาลภายใต้การนำของพรรค ยู เอส ดี พี นะครับ ซึ่งเป็นพรรคที่เกี่ยวข้องกับทหารของเมียนมา แต่พอในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตั้งแต่สมัยแรกที่พรรค เอ็น แอล ดี เข้าไปบริหารประเทศโดยการนำของนางอองซานซูจีก็ปรากฏว่ามูลค่าของเงินลงทุนจากบริษัทต่างประเทศที่ได้รับอนุมัติเนี่ย เพิ่มจาก สองพันแปดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยต่อปีนะครับ มาเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทต่อปี โดยประเทศที่เข้าไปลงทุนมากที่สุดครับ กลายเป็นประเทศสิงคโปร์นะครับ มูลค่า สามพันสี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ มีสัดส่วนถึง สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ตามมาด้วยประเทศจีนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วน ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮ่องกงนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วน เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับสี่นะครับ มูลค่า สามร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วน สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเวียดนามนะครับ พุ่งแซงประเทศไทยมาอยู่อันดับห้า ด้วยมูลค่าเงินลงทุน สามร้อยเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ มีสัดส่วน สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยก็ลงมาอยู่อันดับหก มีมูลค่าเงินลงทุน สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ มีสัดส่วนอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในช่วงก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นรัฐบาลที่บริหารประเทศเมียนมาโดยพรรค ยู เอส ดี พี ซึ่งเป็นพรรคทหารนะครับ ก็ปรากฏว่านักลงทุนชาวจีนที่เข้าไปลงทุนในเมียนมานะครับ แล้วก็เป็นรายใหญ่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไปลงทุนในการขุดแล้วก็สำรวจทรัพยากรทางธรรมชาติของเมียนมา เช่นแร่ทองแดง เหล็ก แล้วก็หยก แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่พรรค เอ็น แอล ดี ได้เข้าไปบริหารประเทศเนี่ย ก็ปรากฏว่ารัฐบาลของพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยได้พยายามสร้างสมดุลการลงทุนจากต่างประเทศระหว่างเมียนมาแล้วก็จีน เช่นเดียวกับชาติพันธมิตรตะวันตก ในขณะเดียวกันนะครับ รัฐบาลเมียนมาในสมัยของอองซานซูจีเนี่ย ก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการลงทุนจากการพึ่งพาการลงทุนทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ ไปสู่การลงทุนที่หลากหลายมากขึ้นในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เช่นการลงทุนสร้างถนน นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็โรงไฟฟ้า ซึ่งการลงทุนเหล่านี้นะครับ ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเมียนมาในระยะยาว ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่นางอองซานซูจีเป็นผู้นำประเทศเมียนมาก็ได้เปลี่ยนประเทศเมียนมาจากประเทศผู้ส่งออกทรัพยากรธรรมชาติและก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นผู้ส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมอันดับต้นๆในปัจจุบันซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการผลิตสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในขณะเดียวกันนะครับสัดส่วนการส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างก๊าซธรรมชาติก็ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการส่งออกของเมียนมานี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางเศรษฐกิจของเมียนมาซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งถ้าไปสังเกตสถิติการส่งออกของเมียนมาก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของรัฐบาลที่บริหารโดยพรรค เอ็น แอล ดี ของนางอองซานซูจีเนี่ย มูลค่าการส่งออกของเมียนมารวมทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ มูลค่าการส่งออกของเมียนมาก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของโครงสร้างการส่งออกสินค้าของเมียนมาโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วประเทศเมียนมาจะส่งออกก๊าซธรรมชาติเป็นหลักโดยมีมูลค่าการส่งออกก๊าซธรรมชาติอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐมีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยสินค้าเกษตรมูลค่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐมีสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแค่สองรายการนี้นะครับก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกของเมียนมาแล้วในขณะที่การส่งออกสินค้าประเภทสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มของเมียนมาเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐมีสัดส่วนอยู่แค่เพียง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่ามาดูหลังจากที่รัฐบาลของพรรค เอ็น แอล ดี ได้บริหารประเทศนะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยปรากฏว่ามูลค่าการส่งออกก๊าซธรรมชาติของเมียนมาเนี่ยโครงสร้างการส่งออกก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับโดยการส่งออกก๊าซธรรมชาติของเมียนมามีมูลค่าลดลงนะครับเหลือ สี่พันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐสัดส่วนลดลงจาก สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนสินค้าเกษตรนะครับมูลค่ายังคงเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐแต่ว่าสัดส่วนก็ลดลงมาเหลือ สิบสี่จุ แปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เห็นได้ชัดในโครงสร้างการส่งออกของเมียนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ นั่นก็คือมูลค่าการส่งออกสิ่งทอและก็เครื่องนุ่งห่มของเมียนมาเนี่ยเพิ่มจาก แปดร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีสัดส่วน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของมูลค่าการส่งออกของสินค้าเมียนมานะครับ สัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทั้งนี้ในปัจจุบันนะครับ จุดแข็งของประเทศเมียนมาก็อยู่ที่ค่าแรงงานที่ต่ำนะครับ โดยค่าแรงงานในประเทศเมียนมาเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ยังได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร จี เอส พี จากทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรป ก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยสามารถส่งออกสินค้าไปยังตลาดสหภาพยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกาได้ โดยที่ผู้นำเข้าไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศเมียนมาก็เลยกลายเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นหลักนะครับ ที่เรารู้จักกันในชื่อของ Labor Intensive โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันที่มีค่าแรงงานต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเมียนมามีค่าแรงงานที่ต่ำกว่า ที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือประเทศเมียนมาก็ได้มีการปฏิรูประบบราชการ เพื่อส่งเสริมให้มีการดำเนินธุรกิจมากขึ้น โดยในปัจจุบันก็ได้มีการปฏิรูปการจดทะเบียนบริษัทผ่านระบบออนไลน์แล้วนะครับ รวมถึงยังมีการลดค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนบริษัทด้วย ซึ่งพัฒนาการต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้เมียนมาถูกจัดอันดับในเรื่องของ Ease of Doing Business หรือความง่ายในการประกอบธุรกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าดำรงตำแหน่งของนางอองซานซูจี เมียนมาก็มีอันดับในเรื่องของ Ease of Doing Business อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของโลก แต่ว่าในปี สองพันสิบสาม ในปีปัจจุบันเนี่ยนะครับ ประเทศเมียนมาถูกจัดอันดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของ Ease of Doing Business ซึ่งก็มีทิศทางตรงกันข้ามกับคู่แข่งอย่างสปป.ลาว แล้วก็ประเทศกัมพูชา ซึ่งทั้งสองประเทศนะครับ มีอันดับลดต่ำลง โดยหลังจากชัยชนะในสมัยที่สองของนางอองซานซูจีเนี่ยนะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ได้ทำการวิเคราะห์นะครับว่าแนวโน้มการลงทุนตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ในประเทศเมียนมาเนี่ยจะยังคงมีทิศทางในเชิงบวกต่อไป โดยได้รับผลดีจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่งผลให้จีนเข้าไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของเมียนมามากขึ้น โดยโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ที่จีนเข้าไปลงทุน ก็จะเป็นโครงการที่จะเชื่อมต่อมณฑลยูนานของจีนครับ ซึ่งเป็นมณฑลทางตอนใต้ที่จีนพยายามหาทางออกสู่ทะเล โดยจะไป ลงที่มหาสมุทรอินเดียผ่านชายฝั่งตะวันตกของประเทศเมียนมา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยนำเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษเจ้าผิวของจีนมาคุยกับท่านผู้ฟังแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในรัฐยะไข่ของเมียนมา ซึ่งนอกจากเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งวิ่งมาจากเมืองรุ่ยลี่ชายแดนของจีน เข้าไปที่มูเซของเมียนมาผ่านมันดาเลย์แล้วก็เข้าไปที่เมืองเจ้าผิวนะครับ ซึ่งอยู่ในรัฐยะไข่ของเมียนมา โดยโครงการนี้นะครับก็มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในการรักษาความมั่นคงด้านพลังงานของจีน ตลอดจนก็ยังเป็นช่องทางการส่งออกสินค้าจีนไปยังต่างประเทศผ่านทางมหาสมุทรอินเดียโดยวิ่งผ่านประเทศเมียนมา ทั้งนี้นะครับประเทศอื่นที่เข้าไปลงทุนในประเทศเมียนมาก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงทุนมากขึ้นในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นหลักในประเทศเมียนมา เช่นการผลิตสิ่งทอแล้วก็เครื่องนุ่งห่ม ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเมียนมาต่อจีน ก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่สหรัฐอเมริกาก็จะไม่เพิกถอนสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ จี เอส พี ของเมียนมา ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนของชาติพันธมิตรตะวันตกในเมียนมาที่กำลังเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน โดยปัจจัยดังกล่าวนะครับจะส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อศักยภาพทางเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของเมียนมาซึ่งจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากชาติพันธมิตรตะวันตกในอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานมากขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมสิ่งทอของเมียนมาหยุดชะงักไปตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสาม เนื่องจากเมียนมาต้องพึ่งพาการนำเข้าเส้นใยแล้วก็ผ้าจากจีนมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหลายแห่งในเมียนมาก็ถูกสั่งระงับให้ปิดตัวลงชั่วคราวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เลยส่งผลให้การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของเมียนมาหดตัวลงประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิงหาคม สองพันหกสิบสาม ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านเมียนมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Mitikhao เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย